ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไชยวัฒนารามอยุธยานะครับ วันที่เรามานี่ เป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าครับผมวันอาทิตย์
ยี่สิบห้า สิงหา สองห้าหกเจ็ด ซึ่งตอนเนี้ยที่ภาคเหนือน้ำท่วมหนักมาก แล้วก็กำลังไหลลงมาที่อยุธยา ทางวัดเนี่ยเขาได้เตรียมป้องกันน้ำไว้แล้ว จะพามาดูระบบป้องกันน้ำของวัดไชยวัฒนารามนะครับ ตรงที่เราเห็นยกขึ้นมาเนี่ย เวลาที่ไม่ใช่หน้าน้ำนะครับ เขาจะปูให้เป็นทางเดินได้แบบนี้ เนี่ยครับ มันจะเป็นทางเดิน แล้วก็แผ่นปูนเนี่ย จะเป็นแผ่นที่ปิดอยู่ด้านบน แต่ตอนเนี้ยเขายกขึ้นมาเป็นคันกั้นน้ำ ซึ่งจะเห็นนะครับว่าระหว่างช่องเนี่ยมันยังมีรูอยู่ น้ำน่าจะเข้ามาได้ แต่เดี๋ยวจะพามาดู นี่ให้ดูแม่น้ำก่อน ตอนนี้น้ำขึ้นมาปิ่มๆขอบตลิ่งแล้ว ยี่สิบห้า สิงหานะครับ น้ำนี่เต็มเลย ซึ่งเขาก็คิดว่าน่าจะท่วมเพราะว่าน้ำเหนือลงมาเยอะ อย่างที่บอกระหว่างร่องกำแพงเนี่ย มันจะมีระหว่างกำแพงมันจะมีช่องอยู่ มีรูอยู่ เขาใช้อันนี้ครับ มันจะเป็นคล้ายๆแผ่น มันไม่ใช่แผ่นยางอะ เหมือนแผ่น พี วี ซี แผ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เคาะไปนี่แข็งๆเลยนะครับ แข็งมาก ไม่นุ่มไม่นิ่มแบบแผ่นยาง มันแข็งๆเหมือนแผ่น พี วี ซี แผ่นอะไรมากกว่า เขาจะยกขึ้นมาปิด เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยฮะ น้ำเต็มตลิ่งเลยผมว่าระบบเขาดีนะครับ ป้องกันได้ประมาณสัก สองเมตร สามเมตร รวมจากเขื่อนข้างล่างนะครับ เอาอยู่ เนี่ยฮะ ไอ้แผ่นคล้ายๆแผ่นยางแผ่นอะไรเนี่ย โห แข็งมากเลย เนี่ย เขาจะยกขึ้นมาพาดบนกำแพงกั้นน้ำนะครับ แล้วก็มันจะปิดไอ้ตัวช่องว่างระหว่างแผ่น โอ้โห ยาวไปเลยนะครับ สุดวัดเลย เนี่ยฮะ ตรงนี้เขาเปิดไว้นิดนึงสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทางเรือนะครับ แต่ถ้าน้ำมาจริงๆแล้วเขาก็คงปิด ตรงนี้เป็นแผ่นเหล็ก เนี่ยให้ยกขึ้นไป พอหมดหน้าน้ำเนี่ยเขาก็จะเอาลงมานะครับ แล้วก็เอาแผ่นปูนเนี่ย เอาแผ่นปูนเนี่ย ปิดลงไปอีกทีหนึ่ง คร่าวๆครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันครับ